สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา hiiwso จะพาทุกคนมาลุยกินกันที่มศวในงบ หนึ่งร้อย บาท ร้านแรกของเราก็คือ ร้านเด็ดประจำมศว เบเกอรี่มศว ซึ่งมีทั้งขนมปังและเครื่องดื่ม ให้เราได้ฝากท้องยามหิวกันค่ะ ทุกวันอังคารและพฤหัสนะคะ จะมีตลาดนัดมศวค่ะ และนี่ก็คือร้านบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสูตรเบตงนั่นเอง โอ้โห เครื่องแน่นสุดๆ พี่วินพาพวกเรามาซื้อชาดำเย็นต่อกันเลยค่ะ ที่ร้านลินชา พี่วินง่วงค่ะ หุยน่ากินน่าโอ้โห และที่ตลาดมศวก็มีร้านน้ำปั่นที่ให้วิปครีมจุกๆ โอ้โห น่ากินมาก แก้วละ ห้าสิบห้า บาทเองทุกคน แล้วใครที่อยากดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ ที่มศวก็มีตู้กดให้นะจ๊ะสิบบาท แวะมากินโรตีสายไหมสักหน่อย สีสันน่ากินมาก เอาใจวัยรุ่นข้าวแกงซะหน่อยที่ร้านข้าวแกงปุกโกะสองอย่าง สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะทุกคนจ๋า เย่เย่วูฮูวูฮูร้านลินชาอร่อยจริงต้องซ้ำ แวะกลับมาซื้อชาเย็นไม่ใส่เครื่อง สามสิบบาทจ้ะ โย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  ร้านที่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่ากลิ่นหอมคลุ้งโชยทั่วตลาดมศวก็คือร้านห่อหมกปิ้งร้านนี้อยู่ข้างตึกสามร้อยนั่นเองนะจ๊ะ และใครเอ้ยออกไปเจ๊ และใครที่เป็นสาวกนมข้าวโพดเหมือนเรานะคะ ยกมือขึ้นแล้วร้องส่งเสียงบริคาวู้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 ร้านนี้นะคะขวดละสิบบาทไม่มีน้ำตาล แอบแวะมาซื้อข้าวที่ร้านเกาหลีค่ะ สิบห้า บาท อยากได้ถ้วย สาวกชานมไข่มุกห้ามพลาดค่ะ ร้านนี้นะคะ ชั้นสองตึกสามร้อยค่ะ เมนูที่สั่งไปคือชานมกล้วยค่ะ หอมมาก หวังว่าเพื่อนๆจะอิ่มพุงกางกันที่มศวในงบไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันโซหิวกับพวกเรา hiiwso นะคะ บ๊ายบาย